สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูว่า เป็นแบบ random นะคะเหมือนเดิมนะ อันนี้หมอแจนเสี่ยงไพ่นะคะออกมา3ใบนะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ หรือผู้ที่กดไลค์กด Subscribe ไว้นะคะ ความเปลี่ยนแปลงที่มันแบบใหญ่ๆเลยนะคะ น่าจะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ อาจจะพบเจอเพื่อน ความรักหรือคนที่มาช่วยสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ มันเป็นในส่วนของ partner หุ้นส่วนหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น เช่น คนที่โสดก็อาจจะไม่โสด ก็อาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยนะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือเราอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตคนเดียวหรือรักสันโดษอะไรแล้ว ความสันโดษนี้มันอาจจะหมดไป เราจะต้อง ออกมานะคะ เป็นฤาษีก็ออกมาจากถ้ำออกมาจากป่าได้แล้ว พบปะผู้คนมากขึ้น มีการติดต่อสื่อสารนะคะ เรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์อะไรนะคะ อาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดี เจอคนที่ดีเข้ามาคอยช่วยเหลืออะไรแบบนี้นะคะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ไพ่ที่ขึ้นมานี่ราศีมิถุน ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีเมษนะคะ สำหรับใครที่รู้สึกเหมือนว่าชีวิตนี้หนักเหนื่อยอยู่ตลอด ไม่มีคนคอยช่วยเหลือ น่าจะมีใครบางคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ support ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือการงานอะไรพวกนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ Emperor นะคะ ความยิ่งใหญ่ในตัวตนของคุณ อาจจะกลับคืนมานะคะ ความมั่นอกมั่นใจ ความเข้มแข็ง พละกำลังจิตใจของตัวพวกคุณเองนะคะ อาจจะมีความแข็งแกร่งเข้มแข็งขึ้นนะคะ นะคะ มันเหมือนว่าตัวตนของพวกคุณน่ะนะ มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น เขาเรียกว่ามี power ขึ้นนะคะ อาจจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ใครที่มันเหมือนแบบ ต้องใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียว แล้วรู้สึกเหมือนว่า ต้องดูแลตัวเอง มันเหนื่อยอะไรแบบนี้ หรือว่ามันเหงานะคะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามา มอบความรักให้คุณ เข้ามายอมซีโรราบอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ทั้งเก่งชาญฉลาดนิสัยดี แล้วก็มี passion นะคะ น่าจะเป็นคนที่เข้ามาคอย support แล้วก็สนับสนุนเกื้อหนุนคุณนะคะ พลังงานไพ่นี้อันนี้เด่นทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ เพศต่างเพศหรือ คนที่ชอบเพศเดียวกันก็เด่นด้วยนะคะ มันเหมือนจะมีใครที่เข้ามา support คุณอะ บางครั้งอาจจะไม่ใช่ในรูปแบบความรักนะคะ อาจจะเหมือนว่าเข้ามา เขาเรียกว่ายังไงอะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ buddy partner หุ้นส่วนหรืออะไรแบบนี้อาจจะไม่ใช่ความรักก็ได้ เราเจอเพื่อนที่ดี สังคมที่ดี มีเพื่อนใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ที่ เข้ามา เขาเรียกว่ามีความคิด energy พลังงานที่ดีแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะ มันเหมือนจะเป็นพลังงานที่ดีขึ้น ความสามารถนะคะในการควบคุม control งาน ความรักความสัมพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ย มุ่งมั่นนะคะ ประสบความสำเร็จ ใช้ศักยภาพของตัวพวกคุณนะคะที่ มีอยู่นะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ มันมีความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ บางครั้งมันอาจจะหมายถึงว่า ความรักความสัมพันธ์นะ มีการปรับความเข้าใจลดการมีอีโก้หรือตัวตนของคุณนะคะ ลดอีโก้นะ ในความรักในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนว่ามีปัญหาระหองระแหง อาจจะมีการปรับความเข้าใจนะคะ ยอมรับในความเก่ง ยอมรับในอีโก้ หรือลดอีโก้ตัวตนของคุณนะคะ ทั้งคู่ลงบ้าง ซึ่งอาจจะนำพา <coughs> อาจจะทำให้ความรักนี้มันคงอยู่ นะคะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ แสดงว่าตอนนี้น่าจะมีพลังงานของ เนี่ยแหละ ราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีมิถุนนะคะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิต คุณนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานของ เขาเรียกว่า ความรักเราอาจจะรู้สึกเหมือนว่า มีความรักต่อผู้อื่นมากขึ้น รู้จักรักตัวเองมากขึ้น มองเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเองมากขึ้นนะคะ ให้เกียรติ ซึ่งกันและกันก็ได้ ราศีสิงห์กับราศีเมษ มันเหมือนมีพลังงาน passion มี energy อ่ะ เขาเรียกว่า มันเหมือนถึงเวลาที่เรา จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จิตใต้สำนึกหรือจิตวิญญาณของเราอ่ะ ที่มันมีความเก่งในตัวตนของตนเองอ่ะ ที่มันจะใช้ชีวิตดำเนินชีวิต หรือฟันฝ่าอุปสรรคหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรามีพละกำลัง เรามีอำนาจนะคะ เราสามารถควบคุม control อยู่อ่ะ เราเอาอยู่อ่ะ อย่างเงี้ยนะคะ ในการดำเนินชีวิตของตัวพวกคุณเนี่ย มันเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะมีเข้ามานะคะ ทีนี้เดี๋ยวหมอจะมาดูว่าความเปลี่ยนแปลงทางด้าน จิตวิญญาณของพวกคุณนะ ที่กำลังจะมีเข้ามานะ เอาแบบ ครั้งใหญ่ๆเลยนะคะ อาจจะเป็นราศีอะไรบ้างหรืออะไรแบบนี้นะคะ ไพ่บอกว่า Empress นะความรักมันขึ้นตรงที่ความรักนะคะ Empress นะ ใครบางคนอาจจะได้รู้สึกเหมือนว่า มีความรักนะหรือบางคนอาจจะโชคดีถึงได้พบเจอความรักที่ดีอาจจะพร้อมเป็นแม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยหรือแต่งงานก็ได้สำหรับคนที่โสดนะคะ พลังงานชาวราศีสิงห์ จิตวิญญาณที่มันแบบเหนื่อยหนักที่อดทนนะคะนึกออกใช่ไหมจิตวิญญาณที่มันเหนื่อยหนักและอดทน จิตวิญญาณความรักเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอย้อนแป๊บหนึ่งจิตวิญญาณความรักที่มันเป็นเหมือนตัวเลือกทางเลือกไม่รู้จะเลือกใครหรือว่าเราเจอแต่คนที่แบบไม่ได้เลือกเราแล้วกันเนาะในอดีตเราอาจจะเป็นผู้ที่แบบ โชคดี พบความรักเป็นคน เหมือนว่าเขาเลือกเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบพลังงานของการได้แต่งงานจิตวิญญาณความรักของเรามันเหมือนออร่าในตัวตนของเราอ่ะมันฉายแสงทำให้เขาคนนั้นน่ะหรือดึงดูดความรักหรือแรงสั่นสะเทือนมันทำให้เราพบเจอความรักที่ดีนะคะเขามองเห็นคุณค่าในตัวตนของเราเพราะมันเป็นจิตวิญญาณมันเป็น Empress อ่ะ มีความดีงามภายในเหมาะสมที่จะ ได้รับการเลือกเป็นภรรยาเป็นสามีอะไรแบบนี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครบางคนอาจจะแบบว่าสวยขึ้น นะมองเห็นคุณค่าในตัวตนของตนเอง พร้อมที่จะเป็นแม่แล้วพร้อมที่จะ เป็น เขาเรียกว่าเป็นแม่บ้านที่ดีเป็นพ่อบ้านที่ดีอะไรแบบนี้จิตวิญญาณเนาะเหมือนพร้อม บางคนที่อยากจะมีลูกนะคะถ้าเกิดว่า ได้แต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีลูกนะคะมีลูก ได้นะคะ แล้วก็ส่วนของจิตวิญญาณของ คนที่รู้สึกเหมือนว่าอุ๊ยฉันเหนื่อยเหลือเกินณสถานการณ์ตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่พวกคุณน่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันหมด energy ที่เราต้องเหนื่อยแล้วเว้ยมันแบบเฮ้ยมันไปได้อะมันแบบเบาสบายแล้วมันเป็นเหมือน The Fool อะ อาจจะแบบอะไรที่มันเคยหนักเคยเหนื่อยในจิตวิญญาณของคุณนะรวมทุกเรื่องเลยนะคะความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยก็คือเรารู้สึกเหมือน The Fool เราหลุดพ้นและเราออกจากตรงนี้และหรือบางทีมันยังเป็นสถานการณ์เดิมๆอยู่อะแต่ในจิตวิญญาณของเรารู้สึกเหมือนว่า เอ้ยก็ชินกับมันแล้วอะรู้สึกเหมือนแบบ The Fool มันเหมือนเป็นแบบคนที่ออกไปข้างนอกมนุษย์เจ้าสำราญหรือเป็นคนที่แบบ คิดไม่ต้องคิดอะไรอะเราออกไปนอกบ้านเราก็มีความสุขเราออกไปอย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องกลัวหรือวิตกกังวลหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยจิตวิญญาณของเราแบบว่าให้มันดูเหมือนเป็นอิสระนะ อิสระจากความเหนื่อยความแบบ รู้สึกเหมือนว่าอุ๊ยทำไมฉันรู้สึกต้องทำอยู่คนเดียวหรือ มันเหมือนแบบ เขาเรียกว่า อาจจะเหนื่อยกับงานก็ได้คนหรือในความสัมพันธ์ที่เราต้องแบบแบกรับภาระหรือเป็นคนที่ต้องควบคุม control อะไรหลายอย่างอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์รู้สึกอึดอัดหรือรู้สึกต้องเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้เราก็ รู้สึกว่าโล่งน่าจะเป็น energy ที่ happy ขึ้นนะช่วงเนี้ย บางคนน่าจะต้องออกนอกบ้านบ้างอ่ะ ออกนอกบ้าน เหมือนว่าไปรับพลังงานอะไรที่มันดีๆจะได้เคลียร์ energy ที่ไม่ดีช่วงนี้แสดงว่าความเปลี่ยนแปลงที่ดีๆกำลังมานะคะ อ่ะ The Emperor นะคะThe Emperor นะคะหมายถึงมันได้ไพ่ The Death นะอ่ะ จิตวิญญาณ อ่ะ ความเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณก็น่าจะหมายถึงว่า ใครบางคนที่มันนึกถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะคนที่มีอิทธิพลอยู่ในความรักในความรู้สึกที่มัน จะบอกว่าที่มันเลิกลาไปแล้วไหมคนเก่าอะไรเก่าๆเรื่องราวในอดีตนะคะ ตายแล้วเกิดใหม่หรือจบไซเคิลเก่าๆแล้วก็เริ่มต้นไซเคิลใหม่ๆบางทีไพ่เขาอาจจะบอกว่าจิตวิญญาณหมายถึงว่าเรา จิตวิญญาณเราอาจจะแบบ มันจะเชื่อมโยงกับไพ่ Strength นะคะคือเหมือนว่าอะไรที่เราเคยเหนื่อยหนักหรือที่เราไม่สามารถควบคุม control เนี่ยหรือว่าความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่มันไม่ดีที่เราเลิกไปนานแล้ว เรายังมีความรู้สึกหรือนึกถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะจบสิ้นหรือมันอาจจะแบบว่าตายไปจากใจเราแล้วแล้วทีนี้เราก็อาจจะได้พบเจอกับใครบางคนที่มันเป็นคนใหม่ๆเข้ามาที่ทำให้เรารู้สึกแบบ happy fulfill the Fool มันก็ย้อนกลับมาก็คือเลขศูนย์เริ่มต้นใหม่จากความรักความสัมพันธ์ในจิตวิญญาณของเราพอไพ่มันจะเชื่อมโยงไปข้างบน The Lover ก็ความรักที่เข้ามาใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะได้เจอใครสักคนที่มันเหมือนแบบเป็นคนของเราจริงๆอย่างเงี้ยนะคะถ้าในส่วนจิตวิญญาณก็คือเรารู้สึกเหมือนว่า เราปล่อยอ่ะเราปล่อยสิ่งที่ไม่ดีให้มันจบไปสิ่งไม่ดีมันจบไปแล้วสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันเป็น energy ที่ดีแหละนะคะไพ่6ใบนี้ที่เปิดมานะคือมันสอดคล้องกันมากแสดงว่าความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ สมมุติว่า ใครบางคนที่เขาเรียกว่าอะไรในความสัมพันธ์ถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์หรือจิตวิญญาณเรารู้สึกเหนื่อยไม่ดีนะเรากำลังจะปล่อยหรือสิ่งนี้มันกำลังจะจบสิ้นแล้ว นะจะได้เจออะไรใหม่ๆที่ดีๆ มีราศีที่เพิ่มมาอีกก็คือ ราศีพิจิกนะคะราศีพิจิกนะคะ Empress นะคะ ขึ้นกับความรักนะ จิตวิญญาณถ้าเกิดว่าใครอาจจะโชคดีได้แต่งงานนะมีความรักหรือมีความสัมพันธ์อีกครั้งเขามามองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณถ้ารูปแบบความรักก็น่าจะดีอ่ะเหมือนมีการเริ่มต้นใหม่จะได้เจอคนใหม่ๆไพ่ของ Emperor นี่ก็คือเป็นคนที่เก่งนะแสดงว่า อาจจะเป็นจิตวิญญาณภายในของคุณ <coughs> เขาเรียกยังไงอะที่เข้มแข็งขึ้นก็ได้นะเข้มแข็งแบบ ฉัน แบบรู้สึกโล่งโปร่งเบาสบายและมองเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วเราก็มีอิสระและเราก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่มันก็จะวนเป็นไซเคิลเหมือนว่าพออะไรที่มันดีอ่ะในจิตใจของเรารักตัวเองมากขึ้นคนอื่นอ่ะเขาก็จะมองเข้ามาหาเราใช่ไหมคะนะคะเราก็จะเริ่มต้นใหม่ได้นะในความรักในความสัมพันธ์ไม่ว่าการงานหรืออะไรช่วงนี้นะ เขาเรียกว่าพละกำลังอะไรขึ้นมาเข้มแข็งดีนะจิตวิญญาณดีขึ้นความรักความสัมพันธ์การงานหรือการดำเนินชีวิตเนี่ยก็ดีขึ้นมากเลยความเปลี่ยนแปลงอันนี้คือแบบ ครั้งใหญ่นะ มีใครบางคนอาจจะได้ ไม่โสดอีกต่อไปก็ได้อาจจะพบเจอความรักของ มีคนเข้ามาคุยอ่ะมีคนเข้ามาคุยพูดคุยติดต่อสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยเป็น energy ที่ดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้มันเหมือนเราจะเจอใครสักคนหนึ่งที่ดีอ่ะง่ายๆอย่าเพิ่งเน้นความรักอาจจะเป็น buddy partner หุ้นส่วนคนที่มาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าเกิดว่าในดวงพื้นดวงของตัวคุณอ่ะในเรื่องราวความรักนะคะดาวศุกร์อ่ะนะมันไม่ได้ไปตกวินาศหรือมันไม่ได้ไปตกแบบ อริมรณะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะพื้นดวงเดิมของคุณอ่ะถ้ามันดีอะนะก็จะได้พบเจอประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าพื้นดวงเดิมของเราที่มันไม่ดีนะคะเวลาที่เราพบเจอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีทางแก้คือเราอยากอยู่เป็นโสดเราก็มีความสบายใจเราก็รักตัวเองมองเห็นคุณค่าในตัวเองเราก็เก่งควบคุม control อยู่อย่างเงี้ยมีความอิสระหรือเราอาจจะบางคนอาจจะแบบต้องได้แฟนที่มันเป็นต่างชาติต่างศาสนาภาษาวัฒนธรรมอย่างเงี้ยนะคะหรือเป็นพ่อไม้แม่ไม้เพราะไพ่อันเนี้ยในเนี้ยมันขึ้นมันเป็นพ่อไม้แม่ไม้ได้นะคะ เนาะ พ่อไม้แม่ไม้อะไรแบบเนี้ยนะ อันนี้คือ เป็นบทสรุปรวมนะความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะ ไม่มีความบังเอิญนะคะที่คุณ จะได้มารับข้อความข่าวสารนี้ เนี่ยมันเป็นแบบ Random นะคะหมอเช็คจากพลังงานของผู้คนที่จะเข้ามาชมได้ชมคลิปนี้นะคะเนาะ ก็จะเอาไว้คร่าวๆประมาณนี้ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน3เดือน6เดือนปีหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับคนที่มาชมคลิปนี้นะคะไม่มีตัวที่กำหนดระยะเวลานะคะ ขอให้มีความสุขนะคะในการชมคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะหรือว่า ใครคบหาดูใจกับใครแล้วรู้สึกเหมือนว่าเอ้ยคนนี้เราจะเจอเนื้อคู่หรือเปล่าก็เช็คเนื้อคู่นะคะ990 บาทนะคะ ไม่ต้องจองคิวนะคะดูดวงเนื้อคู่นะ เราจะให้รายละเอียดว่าคุณจะแจ้งรายละเอียดของเขากับของคุณนะคะใช้อะไรบ้างเนาะดูดวงเนื้อคู่เราไม่ได้หาเนื้อคู่ให้คุณนะคะวันเดือนปีเกิดผู้ชายแล้วก็วันเดือนปีเกิดของผู้หญิงนะคะแค่คู่เดียวนะคะ990 บาทรอคำตอบเราจะพิมพ์กลับไปว่ามีแนวโน้มที่จะแต่งงานอยู่กินด้วยกันไหมหรือรวยไหมหรืออะไรไหมนะคะก็จะได้รับคำตอบที่แน่นอนชัดเจนนะคะส่วนถ้าใครมีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็แนะนำให้ดูดวงแบบคุยพูดคุยกับหมอแจนนะ599 บาทนะคะ30 นาทีนะคะ ขอคนที่พร้อมโอนรายละเอียดนะคะหรือเลขบัญชีนะอยู่ใกล้กันนั่นแหละนะคะ ID Line กับเลขบัญชีนะขอคนที่พร้อมโอนที่ถึงแอดไลน์มาวันนี้หมอแจนไปก่อนขอให้มีความสุขนะคะได้รับความเปลี่ยนแปลงที่ดีหมอแจนเป็นกำลังใจให้ผู้คนทุกคนทุกท่านนะคะขอให้มีความสุขมากๆขอบคุณและสวัสดีค่ะ